คุณแม่ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับน้ำหนักทารกในครรภ์นะคะขอบอกคุณแม่ตรงนี้ค่ะว่าถ้าอายุครรภ์ยังน้อยๆอยู่นะคะคุณแม่อย่าเพิ่งกังวลวิตกกังวลกับน้ำหนักทารกในครรภ์มากจนเกินไปโดยเฉพาะคุณแม่ที่แพ้ท้องอยู่นะคะให้หายแพ้ท้องให้ดีขึ้นแล้วถึงมาดูเรื่องน้ำหนักก็ได้ส่วนใหญ่นะคะน้ำหนักของทารกในครรภ์เนี่ยไล่ที่ประมาณ6เดือนแล้วกันหรือว่า24 วีคนะคะน้ำหนักก็อยู่ประมาณ600กรัมอันนี้ประมาณโดยเฉลี่ยนะคะถ้า7เดือนหรือว่า28สัปดาห์น้ำหนักของทารกในครรภ์อยู่ประมาณ 1,000 กรัมอันนี้อาจจะบวกลบประมาณ200กรัมนะคะถ้า32สัปดาห์หรือว่า8เดือนน้ำหนักจะอยู่เฉลี่ยประมาณ 1,700 กรัมอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้บ้างเล็กน้อยนะคะประมาณ200กรัมให้บวกลบไปถ้าอยู่ที่36สัปดาห์หรือว่า9เดือนนะคะน้ำหนักจะขึ้นเร็วมากนะคะช่วงนี้อยู่ที่ประมาณ 2,600 กรัมนะคะน้ำหนักเนี่ยจะขึ้นเร็วมากๆเลยจาก 1,700 8 เดือนมาขึ้น 2,600 เลยแล้วก็ถ้าอายุครรภ์ครบกำหนดนะคะก็คือประมาณ40สัปดาห์น้ำหนักของลูกต้องอยู่ประมาณ 3,000 นะคะนี่คือประมาณอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นี่คือน้ำหนักโดยเฉลี่ยนะเพราะฉะนั้นคุณแม่อย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปขอให้คลอดครบกำหนดอายุครรภ์38สัปดาห์ขึ้นไปแล้วก็ลูกมีน้ำหนัก 2,500 กรัมขึ้นไปถือว่าใช้ได้แล้วอาจจะมากหรือน้อยกว่านี้บ้างเล็กน้อยนะคะ